สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกมอ่า Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับไอดีลองสายพ่อค้าผมนั่นเองเป็นสายตั้งป้อมนะครับผมจริงผมก็เล่นสายนี้ขึ้นมาแบบขำๆนะครับผมไม่ได้จริงจังอะไรถึงขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็ซึ่งดูดิผมตัวรองจะแบบตังมีห้าแสนแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้แบบมีหกสิบเก้าล้านนะครับผมผมรู้สึกว่ามันแบบ เขาเรียกอะไรนะ อยากตีบวกว่ะอะไรอย่างงี้นะครับผมนะคือไอดีหลักแม่งไม่มีครับผมนะคือแบบไอดีหลักมันต้องใช้ Zeny ทำนู่นทำนี่เยอะมากนะครับผมนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาอีลูนะครับผมนะซื้ออีลูแล้วก็ตีบวกให้หมดผมก็ไม่แน่ใจว่าตีบวกขวานนี่ไม่รู้มันจะได้อะไรเหมือนกันนะครับได้ขี้บวกสิบโคตรกากเลย นะครับผมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวยังไงก็กะจะเปลี่ยนนะครับผมนะเปลี่ยนสายเพราะอันนี้คือผมเป็นสายแบบ
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา
ค่อะไรแบบยิง ยิงป้อมนะสายตั้งป้อมยิงนะครับผมนะเออแล้วก็ผมแม่งเสือกแบบ
มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
บิวของบิวของ enchant ดูดิของ enchant เป็นแบบเอ่อคีเป็นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูดิ sharp เนี่ยดูดิดูดิ sharp สาม sharp สามเนี่ย Fighting Spirit นี่ดีอยู่คือสามารถเอาไปเล่นแบบสายทุบรถเข็นได้นะเออเดี๋ยวผมค่อยมาทำใหม่กันละกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูดีกว่านะครับเอ้ยผมขอเนี่ยแบบดูก่อนได้ไหมถ้าเราเล่นสายรถเข็นแล้วมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันมันจะได้อะไรวะถ้าตีครบบวกสิบอ่ะเฮ้ยนี่แปดสิบเลยนี่หว่า หกสิบได้เลย ไม่มีหรอ เอ้า ก็ไม่มีนี่หว่า ช่างมันก็ละกันนะครับผมนะตีบวกเลยก็ละกัน เพราะว่ายังไงมันก็สามารถที่จะโยกโยกอาตีบวกได้อยู่ละ โอเค ซื้อเลยละกันเชี่ยอืมผมเชี่ยหกหมื่นเนี่ยถูกจัง ถูกจังเฮียซื้อซื้อแค่นี้พอก่อนแค่นี้พอก่อน ร้อยกว่านะครับผมเนี่ยคือแบบสิบ ให้คลิกเดียว ไอสัตว์ กำลังบอกว่าถ้าคลิกเดียวติดนี่แบบมีเฮเลยนะไอ้เฮียแม่งเปิดมาแม่งเปิดแดงไงเห็นกูมี Zeny เยอะเยอะไง จัดไปอีกทีป่ะ โอ้โห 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 กี่คลิกก็เนี่ยไม่รู้ไม่ได้นับไม่เป็นไรตังฟรีมีเยอะมา สองคลิกเฮ้ยทำไมกูกดแค่แป๊บเดียวมันรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่เรื่องละกี่คลิกก็เนี่ย เฮ้ยจะหมดแล้วเหรอแป๊บเดียวจัง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ ไอ้บวกสิบมันติดยากอย่างวะทำไมดีหลักผมแบบกดคลิกเดียวติดหรือว่ามันมันฟุกเหรอ โอ้โห โอ้โอ้ยับยับแป๊บนึงนะผมอุ้ย โอเคมาแล้วมาแล้วหลกเลยหลกเลยเมื่อกี้เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเกลือจังไงเหี้ยกูขายนี้ขายนี้ดีกว่าขายเพชรดีกว่าเหี้ยขายของขายทุกอย่างเหี้ยกูขาย เฮ้ยจนจนเหี้ยจังห้าแสน คือผมไม่แนะนำให้เอา Zeny มาลงกับการตีบวกนะถ้าเราเป็นสายแบบว่างบน้อยจริงๆอ่ะผมบอกไว้เลยแต่นี่เป็น ไอ ดี รองผมไงผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ขนาดไม่ค่อยซีเรียสแล้วเนี่ยเอ้ยแต่มันแตกรัวๆอย่างงี้มันก็ไม่คุ้มเปล่าวะแม่งเอ้ย อะไรในเกม ไอ้เจ๊งกูเจ๊งแล้วเนี่ยอย่างน้อยติดให้กูสักทีเดือสิบอ่ะ โอ้เจ๊ง ขายกูขายของให้หมด ขายขายขายเลยขายการ์ดโฮลองเออไม่ได้ใช้ สักทีเถอะกูขอร้อง บวกสิบไง โอ้ โอ้ ไอ้กูเห็นแล้วโหไอ้ เชี่ยเอ้ยอะไรวะเกม เฮ้ยไอ้น้ำตาไหลเงี้ยสี่หมื่นแปดทำอะไรได้บ้างวะ เอาละไอ้เหี้ยเจ๊งผมบอกเลยคือผมไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะขายหมดเลยแล้วกันเพราะว่าขายแม่งเลยเอาดิ ขายหมดการ์ดคือถ้าเราสายงบน้อยอ่ะคือเราไม่ควรเอา Zeny มาลงอย่างนี้นะผมว่าเอา Zeny แบบว่าไปอัปเกรดพวกเอาอาวุธอ่ะมันจะดีกว่านะครับผมนะแล้วก็ซื้อกงซื้อการ์ดมาใส่มันจะ work กว่าเยอะเลยนะครับผมนะแต่ว่า ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนคิดว่า work ไหมอ่ะ เย้ยคลิปเศร้าจัดเลยคือแบบว่าไม่มีเสียงพงเสียงเพลงเลยทั้งนั้นอ่ะขอคลิกเดียวมาสาธุ คือหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หมด <laughs> จน <laughs> โอ้โหเกลี้ยง ตัวกู ไม่เป็นไรครับผมด้วยฮะ ปาดน้ำตาแป๊บบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำตาไหล ห้าแสนกูเก็บไว้ทำไมเนี่ยแทนที่กูซื้อการ์ด
เทราคือศูนย์กลางแห่งอาณาจักรลูวิกาส
ไอ้เหี้ยมึง เดี๋ยว
สำนักงานใหญ่ของหน่วย
คือ กี่คลิกผมไม่ได้นับว่ะทุกคนมันผม
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
ผมมึงตีเหล็กไปมึงตีบวกเป็นปะเนี่ยมึงมันมันน่าจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมีร้านอื่นด้วยนะจริงๆไอ้เหี้ยร้านที่นี่แบบว่ามันแบบคุมตลาดจัดเลยแม่งมีแค่มันคนเดียวในเกม โอ้โหเหี้ยแม่งถ้ามึงเปิดร้านงี้เจ๊งไอ้เหี้ยถ้ามีคู่แข่งนะบอกเลย
ว่าง
ทุกคนผมยังมีการ์ดฝังอยู่อะ คิดว่าไง คิดว่าไง คิดว่าไงไอ้การ์ดนี้บวก เอส พี เอาออกก็ได้นี่ไม่จำเป็นเราต้องแบบเน้น damage อย่างเดียว เฮ้ย เอ ที เค แมว โอ้ยคิ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ไปสายรถเข็นแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้สายคีก็ได้เปล่าออกเลยรถเข็น รถเข็นมันติดคีเปล่าวะไม่น่าติดนะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยบวก เอ็ม ที เค เอามาทำไมครับออก อุ้ย Max เอส พี ไม่ใช้ อุ้ย มาว่ะ ตีบวกสิบก็มาแล้ว เอาขายไม่ได้เหรอเอาเอามาค้าการ์ดมันล็อกเหรอ เออว่าการ์ดแม่งล็อกเฮ้ยกูว่าละ โอ้ทำไงดีอะใส่เหมือนเดิมงั้นอะ โอ้โห เจ๊งเจ๊งกูประนามกูขอประนามห้าแสนกูไม่ได้อะไรกลับมาเลย
อุปกรณ์สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
<laughs> มันดวงมันไม่มาตั้งแต่แบบว่ากดคลิกแรกแล้วติดแดงแล้วป่ะ แม่งไม่น่าเลยว่ะทุกคน ถึงจะเป็น ไอ ดี ล็อกก็เสียดายนะจริงๆอ่ะ นี่มีบัตรเฮ้ยมี การ์ดตัวนี้อยู่นะ เฮ้ย มันไส้ว่ะอยากอยากลื้อการ์ดแล้วมาขายตีบอกไว้แต่ไม่เอาดีกว่าก่อนที่มันจะยับไปมากกว่านี้ทุกคน <laughs> ไอ้เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปเป็นอ่า ไอ ดี นี้นะครับผมนะฮะผมก็กะจะแบบว่าเอาเป็นสายทุบนะเพราะสายตั้งป้อมมันแบบมันลำบากเกินนะผมว่าหรือไม่ก็แบบอาจจะแบบฝืนเล่นจนเวลแปดสิบนะครับผมนะเพราะว่ามันจะมีอาวุธแปดสิบมานะครับเอ้ยอาวุธแปดสิบอัปเดตมาหรือยังวะวันนี้ เฮ้ยเหมือนจะมาแล้วนี่ใช่ปะ นี่ไงอาวุธแปดสิบ นี่ไงเอ้ยใช่บอกว่าใช่อันนี้ไม่ใช่นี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 ่มีอาวุธนี้เข้ามานะครับในการโจมตีจะเบิกเฉยนี่ไงอุ้ยอุ้ยน่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่เก็บไว้แบบแปดสิบแล้วค่อยค่อยมารีวิวอีกทีนะครับผมนะถึงตังจะหมดไปแล้วห้าแสนนะไอ้เฮ้ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมานั่งฟาร์มใหม่ก็ได้นะครับผมนะไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่ละนะครับเป็น ไอ ดี ลองอืมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าอยากเห็นนะครับพ่อค้านะครับผมนะสายฟรีนะครับผมนะแบบว่าตั้งป้อมมันจะแรงไหมนะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเพราะว่าผมเล่นอยู่สอง
ว่างๆก็เดินเล่นในพอร์ตเกล่าดูนะคะ ยิ่งใหญ่ไปด้วยเสน่ห์แห่งนี้
ไอ ดี นะไอดี
อาจจะมีคำพัดรอท่านอยู่ทุกซอกทุกมุมก็ได้นะ
หลักเป็นแอดนะครับแอดมิดนะไอดีรองก็เป็น อ่าพ่อค้านะครับจริงๆผมกะแบบจะเล่นแบบทุกอาชีพแบบสายฟรีเลยนะแบบว่าผมอยากจะลองดันดูว่ามันจะได้แค่ไหนนะเดี๋ยวใครอยากเห็นก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าสายฟรีมันจะโหดได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมบาย